Policy What เปลี่ยนนโยบายอะไรวะ ให้เป็นนโยบายสาธารณะที่คุณเข้าใจได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Policy What นะคะ รายการพอดแคสต์ของ วันโอวัน Pub ที่จะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องนโยบายสาธารณะให้เป็นเรื่องที่ง่ายและใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้อยู่กับจอยชลธิชาค่ะ กองบรรณาธิการจาก The วันโอวัน World ค่ะ
สรัชนักวิจัยจากวันวันผับครับ
ค่ะ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ดิจิมอน ดิจิใจอ่า
อ่า
นโยบายดิจิมอน นโยบายดิจิตอลวอลเล็ต
ดิจิตอลดิจิตอล
ขออภัยค่ะ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนาะ
ครับผม
ใช่ ซึ่งสาเหตุที่เรามาคุยกันใน อี พี นี้เนี่ย เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยค่ะ บอกว่าจะมีแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เราจะออน อี พี นี้พอดี
ครับผม
ใช่ ก็เป็นนโยบายที่เกิดมาท่ามกลางการถกเถียงพอดีเนาะว่าเศรษฐกิจเรากำลังดีหรือไม่ดี แย่หรือแย่ไม่แย่ยังไง
อืม
อ่าใช่
หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าสักทีจะได้ใช้แล้วมีคนตื่นเต้นมีคนเฝ้ารอโครงการนี้อยู่จำนวนหนึ่งใช่ไหมแต่ก็ในขณะเดียวกันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าอุ๊ยกังวลนะครับเกี่ยวกับนโยบายอันเนี้ยว่าเอ๊ะมันจะคุ้มค่าไหมมันจะมีผลยังไงกับเศรษฐกิจของของเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็วันนี้จะมาชวนคุยว่าเราในฐานะประชาชนทั่วไปที่ที่ไม่รู้ว่าคุณจะกังวลหรือคุณจะรอใช้เงินอยู่หรือทั้งคู่
อ่า ใช่ อืม อืมอืม
เนี่ยเราควรจะต้องเออเข้าใจมันยังไงอะไรบ้างนะครับว่าเออหลังจากนี้โครงการนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอนาคตของเราในในอีกเนี่ยหกเดือนเนาะเพราะว่าจะต้องใช้เงินให้หมดในหกเดือนเนาะ
อ่าใช่
ประมาณหลังหกเดือนหรือหลังจากหกเดือนนี้ไปเนี่ยเออ ประเทศของเราเศรษฐกิจมันท่าทางจะเป็นยังไงเราต้องควรจะรู้อะไรไว้บ้างนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกเลยเนาะว่ารัฐบาลเนี่ยบอกว่าเราต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจแย่คำถามคือมันแย่จริงหรือเปล่า
อืม อืม เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เถียงกันตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยเนาะแบบว่าบางทีคนก็จะแบบว่าฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลเนี่ยกับฝ่ายที่ไม่เชียร์ก็อาจจะมองคนละแบบว่าต่างคนต่างฝ่ายก็บอกว่าเศรษฐกิจดีมากเลยตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกว่าโอ้โหไม่ไหววิกฤตแย่มากแล้วครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ช่วงต้นๆที่มีการเอ่อนำเสนอโครงการนี้เนาะประมาณปลายปีที่แล้วก็มีคนเถียงกันเลยว่าบางคนบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจวิกฤตแล้วตอนเนี้ยต้องมีมาตรการที่
อ่ะใช่ อืม อืม
ยิ่งใหญ่เร่งด่วนมาแก้ไขนะครับมาช่วยอีกฝ่ายก็บอกว่าโอ๊ยไม่หรอกมันเศรษฐกิจกำลังฟื้นนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรื่องเรื่องแบบเนี้ยมันก็พูดได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความรู้สึกจริงๆคือ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ในการประเมินอะไรเนี่ยมันก็ประเมินจากความรู้สึกจริงๆนะคือคือสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบคนก็จะมองอ้างเหตุผลต่างๆเช่นแบบว่าแบบชาวบ้านก็จะบอกว่าขายไม่ค้าขายไม่ได้เลยเนี่ยนะครับเงียบเหงามากเลยเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีอ่านี่เป็นแบบวิธีการพูดแบบนึงใช่ไหม
อื ม อืม
แล้วก็มีเยอะแบบว่าวิธีสัญญาณแบบชาวบ้านเช่นบอกว่ามาม่าขายดี
อ่า
เออถ้ามาม่าขายดีปลากระป๋องขายดีเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีละคนคนกำลังแบบต้องพยายามรัดเข็มขัดซื้อซื้อกินอะไรให้มันราคาถูกลงอันนี้ก็เป็นแบบชาวบ้านนะหรือว่าอันนี้อันนี้อันนี้ที่คนชอบพูดกันว่าถ้าเกิดว่าแท็กซี่เนี่ย
อ่า อืม
มีเต็มไปหมดเลยเรียกเมื่อไหร่ก็หาขึ้นได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าช่างช่างก่อสร้างอะไรเงี้ยหาง่ายจะซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยหาช่างง่ายมากเลยก็แปลว่าคนไม่ค่อยขึ้นแท็กซี่คนประหยัด
อืม
ช่างไม่มีงานทำเลยต้องมาแบบรับงานเล็กๆก็รับรับซ่อมรับอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
หรือว่าอันนี้ผมชอบมากมันแบบงงมากเลยเนี่ยคือมีคนชอบบอกว่าถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจแย่
อืม
เด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารจะหน้าตาดี
<chuckles> มันเป็น เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงคะ
แถวบ้านคุณเป็นไงไปกินข้าว
ก็ <chuckles> เศรษฐกิจอาจจะดีอยู่หรือเปล่า <laughs> หยอก
<laughs> เออ
หยอก <chuckles>
ไม่เห็นอะไรไอ้ก็แบบชอบอธิบายว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะคนแบบหน้าตาดีหน่อยก็จะต้องมาเสิร์ฟทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยโอเคว่ากันไปอันนี้คือแบบ
อา
เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นเป็นอะไรที่มันก็ไม่แน่หรอกว่าเศรษฐกิจแบบค้าขายไม่ดีที่นึงมันอาจจะไปโตที่อื่นหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
เรื่องเศรษฐกิจก็ต้องดูคงต้องดูกันทั้งประเทศอะเนาะคือต้องดูตัวเลขอะไรที่ที่พอจะอ้างอิงได้ว่าเออมันเป็นตัวแทนของประเทศเราก็
อืม
เมื่อกี้เป็นแบบชาวบ้าน
อืม
ที่จริงๆมันรู้สึกได้แต่ว่า
อืมขอ ขอเสริมอีกนิดนึงเร็วๆนี้เพิ่งจะมีอีกหนึ่งชาวบ้านที่ก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีจนเราต้องทิ้ง work life balance แล้วก็หันมาทำงานหนักๆหน่วงมากขึ้น
อ่ะ ครับ ครับ อ๋อใช่ไหมอ่า
ใช่ จนเป็นประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์กันไปแต่ว่าอืมมันก็สะท้อนนะว่าคนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีอยู่หรือเปล่าอืม
นั่นก็เป็นแบบหนึ่ง อืม อืม
ค่ะ
ครับคือโอเคถ้าไม่ใช่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียวมันก็คงมีตัวเลขที่นักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐกิจเขาใช้กันว่าจะดูยังไงว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับที่รัฐบาลอ้างเลยก็คือว่าเออเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี เนาะมันก็คือการผลรวมของผลิตภาพทั้งหมดในประเทศเราเนี่ยมันเป็นยังไงมันควรจะโดยความคาดหวังคือมันควรจะโตขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจมันควรจะแบบพัฒนาขึ้นมีการผลิตเพิ่มขึ้นมีอะไรมากขึ้นนะถ้าเกิดว่ามันโตน้อยเนี่ยก็แปลว่ามันเริ่มมีสัญญาณว่ามันชะลอตัวอะไรว่าไปคำพวกนี้เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับคนก็จะอ้างตัวเลขนี้แหละ
อืม ค่ะ
จี ดี พี นะไอ้ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศทีนี้เอาจริงเนี่ยถึงจะอ้างตัวเลขนะแต่มันก็มีตัวเลขที่จริงๆแล้วมาจากความรู้สึกเช่นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอันนี้ก็คือื
อืม อ ม
ไปสำรวจดูว่าคนชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะครับจริงๆมันมีดัชนีผู้บริโภคดัชนีนักลงทุนดัชนีอุตสาหกรรมหลายๆตัวเนาะแต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกเหมือนกันก็คือดูว่าในระยะสั้นสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยคนมองว่าเชื่อมั่นที่จะใช้จ่ายมากแค่ไหนซึ่งมันก็ดูคนก็ประเมินจากหลายๆอย่างนั่นแหละครับแต่ว่าอย่างดัชนีอันเนี้ยมันค่อนข้างจะค่อนกลับกลับมาฟื้นตัวช่วงปลายปีที่แล้วคือมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันอยู่ที่ประมาณแบบห้าหกสิบอะไรเงี้ยเนาะจากเต็มร้อยนะครับคือถ้าเต็มร้อยนี่แปลว่าโอ้โหคนเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพร้อมจะใช้จ่ายแหลกลานนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังดีมากนะครับถ้าอยู่แถวตรงห้าสิบขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าโอเคยังดีอยู่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไอ้ตัวเลขนี้มันก็ลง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 มา
ค่ะ
สามสี่ เดือนที่ช่วงต้นปีมานี้ดัชนีความเชื่อมั่นอันเนี้ยน้อยลงเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จริงๆคนบอกว่ามันสำคัญนะครับก็คือเรื่องหนี้
ค่ะ อืม
คือมันมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดนะครับเพราะว่ามัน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 ไม่ได้เกี่ยวเห็นโดยตรงแต่ว่าเรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้ต่างๆเนี่ยมีมีผลกับเรื่องของเอ่อภาวะเศรษฐกิจเหมือนกันว่าคนเป็นหนี้กันเยอะแค่ไหนแล้วแต่ในแต่ละตัวเนี่ยจริงๆก็พูดสั้นๆแล้วกันว่ามันดูแค่เลข จี ดี พี อาจจะไม่ได้หรือว่าดูแค่ว่ามีหนี้เท่าไหร่อาจจะไม่ได้แต่ต้องดูไส้ในของมันว่า จี ดี พี ที่ว่าโตหรือมันโตน้อยหรือโตช้าเนี่ยมันคือส่วนไหนเนาะ ประเทศเราเป็นเศรษฐกิจมีหลายหลายแบบด้วยกันเนาะมีอุตสาหกรรมใช่ไหมครับมีท่องเที่ยวมีบริการต่างๆหนี้ก็เหมือนกันหนี้ก็มีหนี้หนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้ส่วนตัวหนี้อะไรต่างๆเนาะเออถ้าเกิดว่า
ค่ะ
จี ดี พี มันไปโตมันไปชะลอตรงไหนหรือว่ามันไปโตตรงไหนเนี่ยมันก็ต้องต้องต้องดูกันว่าเออใครที่กำลังจะได้รับผลกระทบหรือว่าใครที่จะได้ประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจหนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าเออถ้าเป็นหนี้แบบที่คนเอาไปลงทุนเนี่ยมันก็แปลว่ามันน่าจะดีเพราะว่าคนกู้ไปแล้วเอาไป
อืม
ทำธุรกิจเอาไปต่อยอดเงินมันก็จะ
เอาไปต่อยอด อืม
โตสุดท้าย จี ดี พี มันจะโตใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้แบบหนี้บัตรเครดิตหนี้ส่วนตัวเนี่ยเป็นหนี้ที่เรียกว่าไม่ก่อให้เกิดรายได้
ค่ะ นี่ Shopee
อะไรอย่างนี้ Pay later ต่างๆ ก็จะเป็นกับหนี้ที่เออน่ากังวลว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันมันไม่ช่วยให้เศรษฐกิจโตนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นแบบว่า
<chuckles> อืม
ตัวชี้วัดคร่าวๆนะครับของของแบบเศรษฐกิจแบบเข้าใจง่ายๆว่าเออมันเขาดูกันจากประมาณนี้
อืม
ซึ่ง มันก็พอเห็นแนวโน้มนั่นแหละว่าเศรษฐกิจไทยในในปีต้นปีมันนี้เลยเนี่ยก็เรียกว่าโตน้อย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า คาดน้อยกว่าที่คาดการไว้ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าการคาดการณ์เศรษฐกิจเนี่ยก็มักจะคาดการสูงกว่าความเป็นจริง
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นส่วนใหญ่ยิ่งยิ่งคาดการณ์ก่อนนานๆเนี่ยก็จะยิ่งคาดสูงไว้ก่อนนะครับอ่าคาดดีไปก่อนซึ่งพอใกล้ๆปุ๊บก็จะรู้สึกว่าอ๋อไม่ไม่ดีขนาดนั้นแล้วก็แต่เรียกว่าการเติบโตแถวๆ
คาดไว้ดีไว้ก่อน อา
หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับสำหรับสำหรับที่เราคาดหวังกันไว้ว่าสองอะไรเงี้ยซึ่งก็ต่ำแล้วเนาะก็ก็เลยเป็นเรื่องเรื่องที่สุดท้ายเนี่ยวันนี้โครงการนี้อาจจะชัดเจนมากขึ้นแล้วคนก็เรื่องดัชนีความเชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลจากจากการแถลงวันนี้ถ้าเกิดว่ามันมีความชัดเจนเนี่ยก็มันอาจจะความเชื่อมั่นอะไรอาจจะกลับมาคนอาจจะมองเห็นแล้วว่าในสามในอีกไม่อาจจะไม่สามเดือนนะโครงการนี้
อา ค่ะ อืมๆ หกอืม
แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะน่าลงทุนน่าทำอะไรหมายถึงว่าคนจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นจาก
อืมๆ อืม
จากโครงการวันนี้
ค่ะ ซึ่งคำถามสำคัญที่เกี่ยวกับ เอ่อ โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ย คือนโยบายมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆไหม ทีนี้อยากจะขอแชร์ก่อนนิดนึงเนาะว่าก่อนหน้านี้จอยเพิ่งไปเหมือนลงพื้นที่สัมภาษณ์พ่อค้าแม่ขายพวกเป็นรายย่อยอะไรเงี้ยในกรุงเทพมาซึ่ง
อ่า เป็นไงบ้าง
เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอเคเขาก็มีความคาดหวังกับนโยบายนี้นะ แต่ก็มีความไม่มั่นใจ
อืม
ไม่มั่นใจในแง่ที่ว่าเรารับมาแล้วจะมีช่องทางไปซื้อสินค้าต่อไหม
อ่า
เหมือนร้านยกตัวอย่างเช่นสมมติเขาซื้อร้านจากซื้อสินค้าจากร้าน A มาขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะไม่มั่นใจว่าร้าน A เนี่ยจะรับ จะเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตด้วยหรือเปล่าทำให้เขาเองก็อาจจะยังตัดสินใจว่าอาจจะไม่ได้เปิดร้านที่เปิดให้ประชาชนมาซื้อด้วย
อืมอืมอืม
ดิจิทัลวอลเล็ต ประมาณนี้ แล้วนอกจากนี้ที่น่าสนใจค่ะ คือเขาพูดถึงนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลก่อนกันเยอะ คือพอมันเป็นแบบใช้มือถือจ่ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็จะนึกถึงโครงการแบบอ่ะคนละครึ่ง
อ่า
หรือว่าโครงการเอ่อเรียกว่าชื่ออะไรนะ ไอเราชนะเราอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือโครงการที่เป็นโครงการเศรษฐกิจ ซึ่งประเด็นนี้จอยก็รู้สึกว่ามันก็สะท้อนว่าร้านค้ารายย่อยพวกนี้เขาก็นึกถึงแบบว่าต้องการนโยบายเศรษฐกิจอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน
คือเรื่องวิธีการ การให้เงินหรือกระตุ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลแต่ว่าจริงๆเขาก็คิดถึงว่าเขาก็ต้องการอะไรแบบนี้และต้องการมาตรการบางอย่างที่
ค่ะ อืม อา
ที่ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันคึกคักขึ้นเหมือนตอนนั้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ๆหลัก ๆ ก็คือต้องการนโยบายอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบค้าขายมันดีขึ้นนั่นแหละค่ะ
ครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าพอพอพูดถึงเทียบกันเนี่ยก็ก็น่าเอามาลองเทียบกันดูว่าสถานการณ์หรือว่าวิธีการทำตอนนั้นกับตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือคือผมก็มีตัวเลขอยู่ว่าจริงๆโครงการคนละครึ่งใช้เงินไปเท่าไหร่เนาะเออ
อืม ค่ะ อืม เท่าไรคะ?
โครงการคนละครึ่งเนี่ยที่แม่ค้าชอบกันมากเนี่ยนะเออทำกันประมาณห้าเฟสมีมีห้าครั้งแต่ละเฟสก็จะค่อยๆทยอยทยอยมาเนาะจำถ้าจำกันได้รวมแล้วห้าครั้งที่ทำกันมาตลอดช่วง สามสี่ ปีหลังจากโควิดมาเนี่ย
ค่ะ
ใช้เงินไปประมาณ สอง สองแสนสามหมื่น ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่กำลังจะใช้เนาะเอ่อซึ่งเอ่อ
อา
ดิจิทัลวอลเล็ต จะใช้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านล่าสุดนะครับก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวเลขที่ที่ประมาณกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่แค่ว่าใช้เงินมากหรือน้อยกว่ากันนะแต่มันต้องไปดูกันว่าเอ่อการการกระตุ้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันบริบทมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาจริงๆแล้วเรื่องการการกระตุ้นด้วยการให้เงินโอนนะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการโอนเงินให้ให้กับประชาชนเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเนี่ยนะเป็นการกระตุ้นที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่เหมือนกับจะให้ผลน้อยค่อนข้างน้อยที่สุด
อืมยังไงคะ?
อ่าวิธีประเมินว่า นโยบายทางเศรษฐกิจอันนึงเนี่ยลงเงินไปแล้วจะได้ผลยังไงเนี่ยเขาก็มักจะเรียกกันว่าตัวคูณเราข้ามมันไปเรื่องเรื่องซับซ้อนของเศรษฐศาสตร์เนาะเศรษฐกิจ
อา
เศรษฐกิจ
<chuckles> ขออภัยค่ะ เศรษฐกิจอา
อ่ะเอาเป็นว่าเขาเรียกกันว่าตัวคูณเนี่ยเอาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยสมมติเราลงเงินไปหนึ่งบาทนะครับหลังจากที่มันเกิดขึ้นผลของการทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราได้เงินกลับมามากกว่าหนึ่งบาทเนี่ยก็แปลว่าตัวคูณเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งก็คือก็คือมันได้เรียกง่ายว่าเราได้กำไรเหมือนกับเราเราลงลงทุนซื้อของมาทำอะไรเนี่ยแล้วสุดท้ายเราขายของอะไรเสร็จหักอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราเราได้เงินมากกว่าเงินที่เราลงไปก็แปลว่าเราได้กำไรใช่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวคูณจะจะมากกว่าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการให้เงินโอนแบบนี้แบบแบบกระตุ้นเศรษฐกิจลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือว่า ดิจิทัลวอลเล็ต ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นประเภทของของการกระตุ้นที่ให้ผลต่ำที่สุดโดยโดยจากทฤษฎีของ ไอ เอ็ม เอฟ อะไรเงี้ยเนาะที่เขาลองแบบ
อืม
ทำกันอันนี้คือแบบทฤษฎีเนาะมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ทุกที่แต่ว่า
ค่ะ
มันจะอยู่ที่ลงเงินเป็นหนึ่งบาทเนี่ยอาจจะได้คืนมาแค่ยี่สิบสตางค์นั่นเอง
อื
คือคือคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ม
ของเงินที่ลงไปแปลว่าขาดทุนค่อนข้างเยอะเนาะคือในขณะที่เงินบางแบบเนี่ยอย่างเช่นการลงทุนภาครัฐเช่นถ้ารัฐเอาเงินไปลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม ๆ ค่ะ
สิ่งที่จะได้กลับมาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะก็อาจจะยังบอกว่าดูขาดทุนอยู่ดีแต่ว่าเรียกว่าต่างกันเยอะจากจากยี่สิบ
อืม อา
กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วก็การลงทุนมันก็จะนำไปสู่อะไรมากกว่านั้นใช่ไหมเออ
อา ค่ะ
แต่ว่าโอเคเขาก็บอกว่ามันจะหลายรอบมันจะวนหลายรอบใช่ไหมครับเออ
เป็นเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
มันจะเป็นพายุหมุนใช่แต่ว่าจะถ้ามันหมุนเริ่มจากแค่ ตัวคูณที่แค่แบบยี่สิบเนี่ยลงไปหนึ่งได้มาแค่ ศูนย์จุดสอง เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะต้องหมุนกันเยอะหน่อยนะครับหมุนกันเหนื่อยหน่อยอ่ะ
หมุนกันมัน <chuckles>
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งคือเรื่องว่าเอาเงินไปลงกับอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
อา
คือคือ ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะมีผลผลวิจัยหรือว่าทฤษฎีอันเนี้ยที่ทำให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าลงไปในช่วงที่เศรษฐกิจมัน ขยายตัวอยู่นะครับคือ
ค่ะ
จี ดี พี ก็ยังโตอยู่โตมากโตน้อยว่ากันนะแต่ว่าถ้ามันยังโตอยู่เนี่ยมันก็อาจจะได้สักประมาณ ศูนย์จุดห้า คือลงไปหนึ่งบาทได้เงินมาห้าสิบสตางค์
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวแย่ๆเลยเนี่ยแบบว่า จี ดี พี ติดลบอะไรเงี้ยนะครับแบบวิกฤตมากๆเนี่ยมันจะได้ หนึ่งจุดหก
อื
เออคือลงเงินไปหนึ่งบาทคุณได้กลับมาบาทหกสิบสตางค์อันนั้นน่ะคือกำไรเห็นๆ
ม อืม อืม ๆ
แต่ว่ามันเป็นกำไรกำไรเห็นๆเพราะว่ามันเป็นการช่วยกระตุ้นในลักษณะที่ว่า เศรษฐกิจต้องแบบวิกฤตมากอ่ะคือติดลบอ่ะนึกออกไหมส่วนส่วนส่วนของไทยเนี่ยมันก็คงต้องเป็นเรื่องที่นัก เอ่อเทคนิคคงต้องมาเถียงๆกันแหละว่าโอเคคำว่าวิกฤตตอนนี้ถึงมันจะไม่ติดลบเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเขาเป็นเรื่องซับซ้อนเทคนิคเหมือนกันเนาะแต่เอาเป็นว่าตอนที่เราทำโครงการคนละครึ่งเนี่ยจริงๆมันวิกฤตมากกว่านี้เยอะเพราะว่ามันคือช่วงโควิดเนาะที่เรียกว่าภาคบริการอันนึงของไทยท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเรียกว่าแทบจะแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อา อา อืม
ทำอะไรไม่ได้หายไปเลยนะครับในขณะที่ที่ภาคอื่นๆอาจจะยังพอไปได้เนาะเพราะฉะนั้นเออในช่วงนั้นเนี่ยนโยบายกระตุ้นแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแบบถ้ามองว่าเป็นแบบความวิกฤตของจะคนจะไม่ไหวแล้วมันเหมือนกับเอาเข็มมาปักลงไปนะครับฉีดยา
ทำอะไรไม่ได้เลยอืม ค่ะ อืม
ลงไปให้แบบว่าฟื้นกลับขึ้นมาครับในช่วงเวลานั้นขึ้นมาได้ในจังหวะนั้นเนี่ยเออแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่าโอเคในแง่หนึ่งมันเป็นเป็นเรื่องว่าเราไม่ได้แบบเติบโตอย่างที่เราคาดหวังเราหวังจะเห็น
อืม ค่ะ
จี ดี พี เรากลับมาฟื้นตัวหลังจากโควิดก็หายไปแล้วอะไรแล้วคนนักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนยังไม่ไม่ฟื้นเท่าที่ควรแต่ถามว่ามันวิกฤตมากไหมเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเออมันมีตัวตัวตัวอย่างหรือว่าตัวเลขที่ทำให้เห็นอยู่ว่าการกระตุ้นลักษณะเนี้ยอาจจะไม่ได้ให้ผลดีมากคือลงเงินไปหนึ่งบาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ช่วยให้คุณได้กลับมาเป็นตัวคูณทางการคลังอะไรเนี่ยที่มากมายขนาดนั้นนะครับก็เลยเป็นเรื่องสาเหตุว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะคุ้มไหมลงเงินไปตั้ง
อืม
สี่แสน ห้าแสน ล้านบาท
อืม แต่ก็อาจจะไม่ได้ผลตอบรับมากเท่าที่ควรอืม
ใช่ใช่มันอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ ทีนี้มัน บางทีเราคุยกันเรื่องตัวเลขเนาะ มันก็
อ่า
น่าจะชวนตั้งข้อสังเกตได้เหมือนกันว่า ต่อให้เราลงทุนไป แต่ว่าไม่ได้กำไรเท่าที่ควรเนี่ย ไอ้ก้อนที่มันเป็นกำไรมันก็ยังช่วยคนได้อยู่ดี แล้วบางทีภาครัฐเวลาทำอะไรสักอย่างมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องนึกถึงกำไรอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าประชาชนก็ได้ประโยชน์นี่นา
เป็นคำถามที่ดีและเป็นคำถามที่คนหลายคนก็น่าจะตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะเราต้องคิดถึงแบบกำไรขาดทุนขนาดนั้นเลยเหรอคือ
อืม
รัฐก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเราอยู่แล้วเงินบางอย่างเนี่ยเป็นการ subsidy เนี่ยการ
อืม ๆ
การอุดหนุนอะไรของรัฐเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องทำให้ได้กำไรอะไรขึ้นมาต่อหน้า
ค่ะ
เห็นผลชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญกับการประเมินนโยบายเนาะว่านโยบายที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันเป็นนโยบายประเภทไหนคือถ้าเกิดว่ามันเป็นนโยบายประเภทที่มุ่งที่จะช่วยคนที่กำลังลำบากนะคือสมมติว่าเรากำลังมองว่าในช่วงเนี้ยมีคนบางบางกลุ่มเซตธุรกิจบางบางกลุ่มเนี่ยที่กำลังแย่นะครับมันก็อาจจะต้องถ้าเราต้องการจะช่วยคนกลุ่มนี้นโยบายมันจะเป็นหน้าตาอีกแบบนึงคือหนึ่งคือมันจะต้องชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะช่วยใครจะช่วยคนที่ประกอบการในธุรกิจภาคไหนใช่ไหมครับคนกลุ่มไหนแล้วก็ต้องทำให้นโยบายเนี่ยมันชัดเลยว่าเงินจะไปถึงคนกลุ่มนั้นช่วยให้เขาเอ่อตั้งตัวได้ฟื้นตัวได้จากจากภาวะวิกฤตจริงๆอันนั้นมันจะเป็นลักษณะของการการช่วยเหลือหรือว่าถ้าเป็นคนจนอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
social support ใช่ไหมครับทำยังไงให้มีเอ่อมี
ค่ะ
safety net บางอย่างรองรับให้คนในจังหวะที่ชีวิตมันพลิกผันผันผวนอะไรเนี่ยเขาไม่แบบว่าตกต่ำจนเกินไปนะครับคือคือมีมาตรการบางอย่างที่รัฐจะช่วยช่วยรองรับไม่ให้คนเนี่ยเอ่อเผชิญกับภาวะที่ลำบากจนตั้งตัวอะไรไม่ได้อันนั้นมันจะเป็นนโยบายอีกลักษณะหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะครับแต่ว่านโยบาย Digital Wallet เนี่ยที่มันโดนตั้งคำถามเยอะเนี่ยเพราะว่าเขาตั้งเป้าตั้งใจนะครับ ดิจิมอนดิจิใจเลยว่ามันเป็นนโยบายเศรษฐกิจนะครับขนาดใหญ่ที่ไม่แค่ไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเฉพาะหน้าคือเขาตั้งใจว่ามันจะแบบเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเรื่องที่เขาตั้งเกณฑ์มาว่าเขาต้องการให้เงินมันใช้จ่ายอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ที่ที่อื่นอะไรเนี่ย
<chuckles> อื ม ค่ะ อืมๆ ค่ะ อืม
เขาตั้งใจแบบนั้นว่ามันจะช่วยแบบ เปลี่ยนพลิกผันอ่ะคือเศรษฐกิจที่มันกำลังซึมซึมอยู่อะไรเนี่ยโตช้าๆโตน้อยๆเนี่ยมันจะกลับขึ้นมาโตเยอะนะครับมันก็เหมือนก่อนหน้านี้อะไรต่างๆซึ่งเวลาเถียงกันเรื่องนี้มันคงต้องแยกแยกสองส่วนให้ชัดว่า
อา อืม ๆ อาๆ อา ค่ะ
เราไม่ได้คาดหวังว่านโยบายทุกนโยบายจะต้องกำไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นนโยบายประเภทนี้เนี่ยมันจะต้องคิดแบบหนึ่งนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนก็มีคนที่ลำบากในเศรษฐกิจแบบนี้นะแต่ว่ามันคงต้องการนโยบายที่มีหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับที่ที่จะช่วยคนเหล่านั้นได้ได้จริงๆดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยให้ทุกให้คนค่อนข้างเยอะเนาะคืออายุเกินสิบหกอะไรต่างๆแล้วก็เอ่อมีตัดคนรวยออกไปนิดนึงเนี่ยแต่ว่าโดยโดยโดยรวมๆแล้วคือให้แบบทั่วถึงกันเลยนะครับคือคือใครๆก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินจำนวนนี้คนก็ตั้งตารอกันเยอะเนาะแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ อืม ๆ อา ค่ะ ค่ะ พี่ พี่เต่าใช้ได้เปล่า?
ผมน่าจะใช้ได้นะผมน่าจะเป็นคนไม่รวย
<chuckles> หนูก็น่าจะใช้ได้ <laughs>
<laughs> นะครับได้ใช้แน่นอนซื้อผ้าอ้อมผ้าอ้อมแพมเพิร์สลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
โอเคก็เป็นก็เป็นเรื่องเรื่องนี้แต่ว่าเอ่อ
อืม
พูดต่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่น่ากังวลของของการเอ่อให้เงินโอนลงไปเนี่ยก็เป็นเรื่องหนี้ที่เราคุยกันไปตอนต้นว่าหนึ่งในตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยก็คือหนี้ใช่ไหมแล้วก็หลายคนน่าจะรู้ติดตามข่าวว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากในช่วงสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากระดับที่อยู่แถวๆ
อืม อาใช่
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละซึ่งซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศแบบเจริญแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม ค่ะ
เออซึ่งซึ่งการที่มันหนี้มันสูงมากแล้วเป็นหนี้ครัวเรือนอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เกิดข้อกังวลว่า เราส่งเงินลงไปอัดฉีดเงินลงไปเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าห้ามเอาไปใช้หนี้มันอยู่ในเงื่อนไขเลยเนาะ
อืม อืม อื
เราเอาไปใช้หนี้ไม่ได้เงินดิจิทัลวอลเล็ตโอนให้เจ้าหนี้ไม่ได้
ม ๆ ๆๆ ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อคนมันมีหนี้อยู่เนี่ยมันก็เป็นลักษณะว่าเขาก็เอาเงินสดที่มีอยู่เงินที่ไม่ใช่เงินดิจิตอลอ่ะเขาก็เอาไปใช้หนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาได้เงินอันนี้มาสำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโอเคเขาก็เอาไปใช้จ่ายตามปกติซื้อของกินซื้อเครื่องใช้ในบ้านต่างๆของใช้ในบ้านนะครับ
อา ค่ะ อืมๆ ค่ะ
แล้วเอาเงินสดที่มีไปใช้หนี้
ค่ะ
แต่ว่าเงินที่ลงไปในภาวะที่หนี้ครัวเรือนมันสูงมากๆเนี่ยมันเป็นไปได้มากเลยทีเดียวว่าเงินมันจะกลายเป็นว่าเอาไปถมหนี้
อา
นะครับคนใช้จ่ายเท่าเดิม
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะแตกต่างเหมือนกันกับลองลองนึกกันถึงโครงการคนละครึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่เหมือนกับว่ารัฐช่วยแค่ครึ่งเดียวเนี่ย
ค่ะ
การที่รัฐช่วยครึ่งเดียวหมายถึงว่าคนต้องเอาเงินตัวเองออก
ควักเงินออกมาเหมือนกันอืม
เอาอีกครึ่งนึงเพื่อซื้อของอะไรก็ตามเนาะซึ่งซึ่งมันจะเป็นคนละลักษณะกันนะครับเออ
อืม ๆ ๆ อืม ๆ
ในลักษณะเนี้ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยถูกเอ่อกังวลมากถูกตั้งคำถามกังวลมากว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันลงไปแบบเนี้ยตัวคูณที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะยิ่งต่ำลงไปอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า
อืม ๆ อืม
การใช้จ่ายอะไรก็จะไม่เพิ่มเลยเพราะว่า
อืม
คนกำลังอยู่ในภาวะที่มีหนี้เยอะจากสภาพเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา
อืมฟัง
อืม
ๆ ดูแล้วมีข้อกังวลเต็มไปหมดเลยสรุปแล้วมันจะช่วย
อืม
โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต จะช่วยเราได้ไหมคะ?
ก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะช่วยได้แบบในระยะสั้นมากๆเหมือนกับการแบบปักเข็มลงไปนะครับฉีดลงไปแต่ถามว่าในร่างกายเนี่ยมันกำลังอยู่ในสภาพแบบไหนมันอาการแบบเจ็บป่วยของเราอ่ะมันคืออะไรเนาะคือคือแบบว่ามันอาจจะมีช่วยแบบบรรเทาความปวดชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันก็คงช่วยแหละอ่ามันคงช่วยแหละนะครับช่วยได้บางส่วนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าตอนนี้คนในภาคเศรษฐกิจธุรกิจเอกชนน่ะก็มองเห็นค่อนข้างตรงกัน
อืม อา อืมอืม อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาแย่หรือว่าเพิ่งมาแบบไม่ไม่ใช่ว่าโทษผลงานของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่า
ค่ะ
ภาพรวมของมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วคือถ้าไปดูแบบภาพรวมของไอ้
อืม
จี ดี พี ที่คุยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเคยอยู่ที่แบบ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะในยุคก่อนต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็เวลามีวิกฤตอะไรครั้งนึงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมือนบางทีมันมีแผลเป็นในทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น
อืมอืม ค่ะ
คือมันก็มันก็จะแบบฮวบลงไปช่วงนึงใช่ไหมแต่แล้วมันก็จะกลับมาแต่ว่ามันไม่กลับมาเท่าเดิมจากที่มันเคยโต
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแบบห้าเสือแห่งเอเชียใช่ไหม
อา เราเคยเป็นเสือ
เสือที่แบบกำลังแบบคำรามใช่ไหม
<chuckles>
มันเหลือห้าแล้วมันลงมาสามนะครับจากความผันผวนทางการเมืองต่างๆน้ำท่วมใหญ่ปีเอ่อปีอะไรห้าสี่อะไรเงี้ย
อืม อืม อา ๆ
มันก็ลงมาเรื่อยๆเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วละแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่เกาะอยู่แถว
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าคุณคิดดูจากแปดอะจากเสือเสือใหญ่ตอนนี้กลายเป็นแบบแมวแมวน้อยแบบ
ค่ะ จากเสือ แมว <chuckles>
เงา
เหมียว <chuckles>
เออคือ คือเราจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันมีมานานมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของของช่วงปีสองปีนี้นะครับแล้วก็คนก็พูดกันว่ามันก็เป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามันไม่ทำให้เกิดการอะไรอะการผลิตนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้พัฒนาให้เศรษฐกิจอะมันก้าวไปสู่อะไรที่มันทำผลิตได้มากกว่านี้ที่มันมีผลิตภาพมากกว่านี้นะครับไอ้ไอ้แชร์ของไอ้การผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่เป็นกับว่าเศรษฐกิจนักเศรษฐกิจอะไรก็จะมองว่าเป็นเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
the แบกของของภาคเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เอ่อที่มันจะช่วยให้เศรษฐกิจมันโตได้ได้เนี่ยนะครับมันก็ลดลงคืออันนี้ตัวเลขเพิ่งมีคนทำออกมาว่าก่อนต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยเนาะมันเคยมีสัดส่วนต่อ
อืม
จี ดี พี อ่ะอยู่สักประมาณแบบ เออมันมันเคยอยู่ยี่สิบกว่าๆเนาะแล้วมันก็หลังหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาคือมันขึ้นมาถึงแบบประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของของ จี ดี พี ของเราเนี่ย หลังจากนั้นหลังจากช่วงประมาณแถวช่วงน้ำท่วมใหญ่อะไร
อา
แล้วก็วิกฤตทางการเมืองที่
อา
มันผันผวนเนี่ยมันก็ลงครับมันย้อนมันกลับลงมาอยู่แถวๆล่าสุดเนี่ยกลับมาอยู่แถวๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่อยู่ในระดับเดียวกับ ต้มยำกุ้งอ่ะ
อ
เออืคือคือเรียกว่าไอไอภาคเนี้ยมันดันไม่ไปมันมันดันแล้วมันคงมีหลายเรื่องที่มันทำให้มันไม่ไปมันไม่มันไม่โตอ่ะมันมาสุดท้ายแล้วมันมันเคยมันเคยขึ้นไปได้ถึงระดับหนึ่งแล้วมาตอนนี้มันมันมันแผ่วกลับลงมาเราก็จะเห็นเรื่องของแบบเอ่อที่เห็นได้ชัดเจนถามว่ามันย้อนกลับมาเกี่ยวกับชีวิตคนยังไงนะที่คนใช้เป็นดัชนีส่วนตัวเนี่ยก็จะเห็นเรื่องข่าวที่รายวันว่าเอาอีกแล้วโรงงานปิดต่างๆอะไรเงี้ยนะครับมี
ม ค่ะ อืม ๆ อืม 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 อื ม ๆ ๆ ๆ
ปีในช่วงสี่ปีที่ผ่านมามีตัวเลขน่าสนใจว่าเออโรงงานที่เปิดใหม่ก็น้อยลงนะครับจาก
ค่ะ
สองพัน เนี่ยก็ลงมา สองพัน กว่าๆ สองพันห้าร้อย ลงมาเหลือแถว
อืม
สองพัน ต้นๆในขณะที่โรงงานปิดตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากแบบแถวๆหก
อืม
ห้าหกร้อยเนี่ยขึ้นมาจนถึงแบบจะ สองพันแล้วแปืลว่าแปลว่า
อ ม
โรงงานเปิดใหม่เนี่ยกับโรงงานที่ปิดเนี่ยมันไล่กันมาจะทันกันอยู่แล้วนะครับแล้วโรงงานเปิดใหม่ไม่รู้ว่าเป็นโรงงานในประเทศหรือเปล่าเนาะอาจจะไม่ใช่โรงงานของคนไทยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่น่ากังวลว่าเนี่ยอย่างปีที่ปีล่าสุดเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อาโรงงานของใคร <chuckles> อา ๆ ๆ ค่ะ
มีคนแรงงานในโรงงานตกตกงานจากการที่โรงงานปิดตัวเนี่ย ห้าหมื่น
ค่ะ
ห้าหมื่น ตำแหน่ง
อืมเยอะนะ
เนาะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็มันอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะหน้าว่าเราจะช่วยคน ห้าหมื่น คนนี้ยังไงแค่ไหนแต่ว่า
ค่ะ
พอพูดถึงโครงสร้างเศรษฐกิจมันคงเป็นเรื่องของระยะยาวว่าไอ้โรงงานหรือการลงทุนในด้านอุตสาหกรรมที่เราต้องการจะให้มันเกิดที่โรงงานจะให้ตั้งใหม่เนี่ย
อืม อืม
มันอาจจะมีจากภายนอกด้วยก็จริงแต่ว่ามันสร้างตำแหน่งงานที่มันดีหรือเปล่ามันเป็นงานทักษะสูงหรือเปล่ามันเป็นงานผลิตสิ่งที่เป็นแบบไฮเทคหรือเปล่านะครับซึ่ง
อืม อืม ๆ
เออเราจะปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ยที่เขาพูดกันพูดกันเนี่ยมันก็คือว่าเราผลิตแต่ของที่มันแบบ
ค่ะ
กลางๆนะครับต่ำๆกลางๆนะครับ
อา อา
แรงงานของเราก็ได้งานที่กลางๆต่ำๆนะครับไม่ได้เป็นงานที่ใช้ทักษะสูงเนี่ย
อา อา
สุดท้ายมันดันไม่ไปเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นจุดที่แบบผลักเราไปสู่แบบนวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่ง
อืม ๆ ๆ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเยอะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เข้าใจว่าคงจะมีหลายมิติมากๆนะครับมันเป็นมันไม่ใช่แค่เรื่องอุตสาหกรรมอย่างเดียวเรื่องนวัตกรรมเนี่ยก็มีหลายด้านมากเรื่องแรงงานนะครับเรื่องการลงทุนกับมนุษย์เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าเออเราจะลงทุนยังไงให้ให้แรงงานโดยรวมของเรานะครับเขาสามารถจะแบบมีต้นทุน
อืม อืม
ต้นทุนมนุษย์มากขึ้นในเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นก็เป็นเรื่องอีกแบบนึงนะหรือว่าเป็นกระทั่งเรื่องแบบคนก็พูดกันถึงเรื่องว่าจะเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจของเราให้มันสอดรับไปกับโลกที่มันผันผวนในเชิงสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไงทำไงให้มันไปกันได้กับเรื่องของแบบสิ่งแวดล้อมกรีนต่างๆ
อื อๆ ๆ ๆ
green economy ต่างๆมันก็มีคงมีมิติหลายอย่างที่จะบอกว่าพูดในวันนี้พอดแคสต์นี้คงไม่ได้แน่ๆแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันเป็นธีมของเรานะครับจริงๆมันเป็นธีมที่เราพูดกันมาตลอดเรื่องเรื่องแบบนี้นะครับถึงเราจะไม่ได้พูดชัดๆในรายการของเราเนาะเช่นเราเคยคุยไปแล้วในเอ่อ
อา ค่ะ ค่ะ
อี พี หก ที่พูดเรื่องแรงงานนะครับว่าจริงๆค่าแรงก็เป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเรากดค่าแรงเอาไว้เนี่ยทั้งๆที่แรงงานผลิตได้ได้เยอะเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่กระตุ้นให้ให้ผู้ประกอบการอ่ะ พยายามที่จะมีนวัตกรรมใหม่มันก็ไม่มีคนก็แบบ ทำธุรกิจแบบนี้ก็อยู่กันไปได้นะครับก็ไม่
อืมก็อยู่กันไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องลงทุนอะไรกับนวัตกรรมทำอะไรใหม่ๆก็
อืม ค่ะ
ในเมื่อค่าแรงเราต่ำมากแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้สุดท้ายเนี่ย มันมันไล่ตามเขาไม่ทันครับเราเราไม่มีอะไรที่จะไปไล่ตามโลกที่เขาก็ไปกันแล้วเขาจะผลิตอะไรใหม่ๆกันมากขึ้นเนาะเออหรือว่า
อืม อื มๆ ๆ
เอออย่างเรื่อง อี พี เจ็ด มีเรื่องเอ่อเกษตรกรนะครับก็ก็เป็นเรื่องคล้ายๆกันว่าเออมันมีมันมีโครงสร้างบางอย่างอะที่มันทำให้คนแบบว่าติดอยู่กับเอ่อการการได้รับการอุดหนุนแบบแบบเดิมๆแล้วไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเศรษฐกิจอะให้ไปสู่สิ่งที่ผลิตได้มากขึ้นต่างๆเนี่ยนะครับก็จริงๆมันเป็นธีมของเราที่ก็ชวนให้ติดตามกันต่อไปนะครับใน
อืม ค่ะ อืม
อี พี หน้าหน้านะฮะ
<chuckles> อี พีหน้าๆ
ที่ก็จะคงจะมี
ๆ <chuckles>
มิติคือมันมันมันไม่ใช่ของที่บอกว่าแก้โครงสร้างเนี่ยแปลว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่เนาะเราคงพูดจบกันในครั้งเดียวไม่ได้หรอกว่าโครงสร้างนั้นมันมันมันมีอะไรบ้างเราคงต้องว่ากันไปตามแต่ละเรื่องแต่ละด้านก็ชวนติดตามกันนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะก็
กับเรื่องว่าเออนอกจากการกระตุ้นระยะสั้นเนี่ยก็คงต้องถกเถียงกันไปนะครับว่าเออมันจะมีผลอะไรร้ายแรงหรือเปล่าเนาะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ขอฟันธงในรายการของเราแต่ว่า
อืม
แต่ว่าฟันธงว่ามันคงไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยแก้เรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาวที่ที่หลายคนเห็นแล้วแหละหลายคนยอมรับกันว่าคงต้องนึกคิดกันดีๆแหละว่าเราจะปรับตัวยังไงนะครับเพราะไม่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยยิ่งช้าเนี่ยเราก็จะยิ่งไล่เขาไม่ทัน
อืม อืม ค่ะ ก็นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของ อี พี นี้นะคะ จอยขออนุญาต รีแคป สั้นๆนะคะ ว่าเราก็คุยกันเรื่องโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนาะซึ่งมีข้อ
ครับ
ข้อกังวลในหลากหลายมิติมากๆ แล้วก็มีข้อสังเกตว่าอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาว ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มันมีปัญหามาเนิ่นนานแล้วก็ไม่ได้แก้กันได้ง่ายๆนะคะ
อืม
ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะคุยอะไรกันก็ฝากติดตามรายการ Policy What ด้วยนะคะ ทุกวันพุธเว้นพุธค่ะ วันนี้พวกเราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ